ดีหนักพอคืออะไร คือการที่เรามีความดีที่แตะโสดาบันนั่นเอง ที่มันจะทำให้อกุศลตลอดสังสารวัฏที่โยมทำมาเนี่ยล้มลงไปได้ทีนี้ความดีที่หนักพอเนี่ยคืออะไรง่ายง่ายนิดเดียวคือบุคคลใดมีความเชื่อมีศรัทธาว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นของไม่เที่ยง บุคคลนั้นเรียกว่าธรรมานุสารีเห็นไหมบุคคลเนี้ยก้าวข้ามพ้นปุถุชนภูมิแล้วเข้าสู่สัมมตนิยามระบบแห่งความถูกต้องก้าวล่วงพ้นปุถุชนภูมิเข้าสู่ภูมิสัพบุรุษไม่อาจที่จะกระทำกรรมที่ทำแล้วเข้าถึงนรกกำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัยได้และไม่ใช่ฐานะที่จะกระทำกาละก่อนแต่ที่จะทำให้แจ้งซึ่งโสตาปัตติผลคนคนนี้ได้โสตาปัตติผลก่อนตายแน่นอนนี่คือความดีที่แตะอริยะนั้นประเภทของความดีเนี่ยโยมต้องดูด้วยว่าดีเนี่ยดีแบบอริยะหรือเปล่า